กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมา ฉายแสงฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันขอใช้เวลานี้หยิบยกเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในเอกสารแผนงานของกระทรวงใดๆเลยนะคะท่านประธานแต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนนับล้านคนที่กำลังรอความหวังจากที่ประชุมแห่งนี้ ขณะนี้เรากำลังพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ที่มีวงเงิน 3.78 ล้านล้านบาท ดิฉันอยากจะชวนท่านประธานและก็ทุกๆท่าน หันกลับมามองคนธรรมดาธรรมดาตัวเล็กๆนะคะคนที่ยากจนที่ไม่ได้อยู่ในเอกสารงบประมาณแผ่นใดเลยเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันเองได้ลงพื้นที่ หน้าวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็ได้คุยกับพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์พี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเขาก็พูดกับดิฉันว่าพี่เปิ้ลครับผมติดหนี้ 5,000 บาทผมไปต่อไม่ได้เลยครับ ท่านประธานคะไม่ว่าจะหนี้ 5,000 บาทของพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ไม่กล้าที่จะหยุดงานหรือหนี้ 10,000 บาท ของพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีทุนหมุนเวียนหรือเงินเป็นหนี้ 30,000 บาทของผู้สูงอายุที่ติดเครดิตบูโรมาเป็นนับ10 ปี พวกเขาล้วนเหมือนกันค่ะคือเขาไม่มีทางออก ดิฉันไม่ได้พูดแทนคนล้มละลายที่เป็นหนี้เป็นสิน ร้อยล้านพันล้านนะคะแต่ดิฉันพูดแทนพี่น้องประชาชนคนจนๆเนี่ยแหละค่ะหลายล้านคนทีเดียวที่เป็นหนี้แบบ หลักพันบาทหมื่นบาท ซึ่งหนี้เหล่านี้มันเป็นตัวถ่วงเศรษฐกิจฐานราก อย่างที่เราไม่เคยให้ความสำคัญ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้กล่าวถึงแนวคิดที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดไว้อย่างน่าชื่นชมเลยนะคะท่านบอกว่าลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้ไม่เกิน100,000 บาท มีจำนวน 3,500,000 คน และถ้าเราช่วยคนกลุ่มนี้ได้ ก็จะเกิดผลดีกับระบบเศรษฐกิจโดยรวม ท่านยังพูดไปถึงเรื่องของการนำ AMC หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์นั้นเข้ามาซื้อหนี้จากธนาคาร เพื่อช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อย่างเป็นระบบซึ่งดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธาน แต่สิ่งที่ดิฉันอยากถามก็คือว่า ทำไมแนวคิดของท่านรัฐมนตรีดีๆแบบนี้กลับไม่อยู่ในแผนงานของงบประมาณเลย ถ้าเราดูเรารู้ว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่มี สายป่านไม่มีทรัพย์ไม่มีเครดิต ทำไมเราไม่กล้าที่จะตั้ง AMC ของคนจน AMC ของคนจนขึ้นมาสักกองทุนหนึ่งละค่ะ ดิฉันขอเสนอให้จัดสรรงบประมาณ เพียง 0.1% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี 3.78 ล้านล้านบาทนี่แหละค่ะคำนวณออกมาแล้วมันก็จะได้ 3,780 ล้านบาทเอาละเราตัวตีเลขกลมๆท่านประธานสัก 4,000 ล้านบาทแล้วกัน ไอ้ 4,000 ล้านบาทเนี่ย มาทำอะไรมาทำเป็นทุนตั้งต้น ของกองทุนซื้อล้างหนี้คนจน ท่านประธานคะงบ 4,000 ล้านบาทเนี่ยฟังดูเหมือนน้อยเมื่อเทียบกับกระทรวงอื่นที่ได้กันเป็นแสนแสนล้าน แต่ถ้าหากเราซื้อหนี้ จากธนาคารในราคา เพียง 1% ของมูลหนี้เพราะยังไง ธนาคารเขาตั้งหนี้ศูนย์อยู่แล้วนะคะ เรามาบริหารหนี้ได้ มากถึง 400,000 ล้านบาท หมายความว่างบ 4,000 ล้านบาทเนี่ย อาจช่วยคนไทยได้มากถึง 4 ล้านรายด้วยกัน นี่คือตัวอย่าง แล้วก็เพื่อลดภาระของรัฐนะคะเราไม่ได้ล้างหนี้ทั้งหมดแบบแจกฟรีท่านประธานไม่ใช่ แต่เราต้องออกแบบให้เขาชำระหนี้ได้ชำระไหวด้วย ชำระแบบมีศักดิ์ศรีด้วย ดิฉันขอเสนอให้แบ่งกลุ่ม ของลูกหนี้ออกเป็น3ระดับค่ะ ระดับที่1ก็คือหนี้ที่ไม่เกิน 10,000 บาทเนี่ย หากเข้าเกณฑ์ครบล้างหนี้ให้เลย คนพวกนี้เขาไม่มีจะกินอยู่แล้วท่านประธานล้างหนี้ให้ไปเลย ระดับที่2ก็คือหนี้ 10,000 กับ 1 บาทถึง 30,000 บาท ให้ผ่อนชำระเดือนละ300 บาท500 บาทเป็นเวลา3ปีไม่คิดดอกเบี้ย ระดับที่3หนี้ 30,000 กับ 1 บาทถึง 50,000 บาทนี่ยกตัวอย่างนะคะ ผ่อนเดือนละสัก800 1,000ภายใน3ปีแล้วก็พร้อมกับ ลบหรือล้างเครดิตบูโรให้เขาเมื่อเขาชำระครบ เอาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้มีสิทธิ์เนี่ยที่เข้าร่วมโครงการที่ดิฉันขอเสนอก็คือว่าคนที่ไม่ใช่หนี้พนันนะไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะ คนพวกนี้ต้องเป็นหนี้อยู่ในระบบอยู่ในธนาคารพาณิชย์เนี่ยธนาคารออมสินก็ได้ธนาคารธกส.ก็ได้หรือกยศ.ก็ได้นะคะแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน 15,000 บาท ต่อเดือน ไม่มีทรัพย์สินในชื่อของเขาเลยติดเครดิตบูโรมามากกว่า12เดือน และนี่ไม่ใช่โครงการสงเคราะห์นะคะท่านประธาน แต่มันคือการซื้อโอกาส ให้คนจนได้ไปตั้งหลักใหม่ค่ะท่านประธานคะ กลับมาเป็นผู้เล่นในเศรษฐกิจของประเทศอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือโอกาสที่ต้องการให้เขาภายใต้มาตรา 23 ของพรบวิธีการงบประมาณพ.ศ. 2561 เนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าการจัดทำงบประมาณต้องมีประสิทธิภาพและมีความคุ้มค่าท่านประธานคะมันไม่มีอะไรที่จะคุ้มค่ามากไปกว่านี้แล้วใช้งบ 4,000 ล้านบาทแต่เปลี่ยนชีวิตคน ให้ได้ถึง 4 ล้านครัวเรือน ดิฉันเข้าใจดีค่ะว่าการคลังนั้นต้องมีวินัย แต่ถ้าเกิดว่าไม่กล้าที่จะ ช่วยคนจนที่ แบกดอกเบี้ย 500 1,000ต่อเดือนเนี่ยเราจะหวังให้เศรษฐกิจฐานรากนั้นกลับมาฟื้นได้ยังไง วันนี้ดิฉันยังขอเสนอให้รัฐบาลนั้นกล้าที่จะนำแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่พูดเอาไว้เนี่ยนะคะเอามาทำเป็นโครงการให้มันเกิดขึ้นอย่างจริงจังเพื่อช่วยเหลือคนจนค่ะอย่าปล่อยให้แนวคิดของรัฐมนตรีนั้นลอยไปกับการให้สัมภาษณ์ แล้วก็ปล่อยให้คนข้างล่างนั้นเป็นนับล้านคนเลยเนี่ยที่ต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานขอให้มันเป็นจริงๆดิฉันไม่ได้อภิปรายเพื่อคะแนนนิยมนะคะท่านประธานแต่ว่าดิฉันพูดแทนพี่น้องคนจนที่รอใครสักคนหนึ่ง ที่เชื่อว่าเขาจะต้องกลับมาตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ ดังนั้นก็ขอฝากให้รัฐบาลได้คิดถึงโครงการแบบนี้เพื่อช่วยเหลือคนจนขอบพระคุณค่ะ